การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อฟ้า เขาเป็นคนเรียบง่ายชอบปลูกต้นไม้ และใช้ชีวิตสงบสงบอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางขุนเขา วันหนึ่งเขาเจอกับหญิงสาวชื่อดาว ที่หลงทางเข้ามาในหมู่บ้านดาว เป็นคนเมืองหน้าตาสสวยพูดจาฉะฉาน และมีรอยยิ้มสดใสฟ้ารู้สึกเหมือนหัวใจของเขาเบ่งบานขึ้นครั้งแรกในชีวิต ฟ้าเริ่มดูแลดาวอย่างใกล้ชิดพาเธอไปชมทุ่งดอกไม้สอนเธอปลูกต้นไม้ และเล่าเรื่องธรรมชาติ ให้ฟังดาวเองก็เริ่มรู้สึกอบอุ่นในใจเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่า ความรัก แบบเรียบง่ายและอ่อนโยนเช่นนี้จะมีอยู่จริง วันหนึ่งดาวต้องกลับเมืองฟ้ายิ้ม และมอบดอกไม้เพียงหนึ่งดอกให้เธอเขาบอกว่า ดอกไม้นี้จะไม่เฉาหากเธอรดน้ำด้วยความคิดถึง ดาวกลับไปเมืองด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และไม่เคยลืมดอกไม้นั้นเลย เธอวางมันไว้บนโต๊ะทำงานและทุกครั้งที่คิดถึงฟ้าดอกไม้นั้นกลับเบ่งบานอยู่ในใจเธอเสมอ ข้อคิด ความรักไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือหวือหวาแค่เป็นความรักที่จริงใจ และใส่ใจอย่างสม่ำเสมอแม้จะอยู่ห่างไกล ก็ยังเบ่งบานได้ในหัวใจของกันและกัน